นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ นี่บางคนอาจจะเคยสังเกตว่า คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า มักจะอยู่ในรูปแบบของหมวดธรรม ต่างๆ อย่างเช่นธรรมะสองข้อ สามข้อบ้างสี่ข้อมั่งห้าข้อมั่งแล้วแต่ แล้วทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เหตุผลข้อแรก ง่ายๆก็คง เอื้อต่อการท่องจำถ้าเราเรามีอะไรเป็น หมวดหมู่นั้นจะจำได้ง่าย กว่าถ้าเป็น ธรรมะที่ข้อนั่นบางข้อนี้บ้างไม่ได้อยู่ในที่เดียวกัน แต่นั้นยังไม่ใช่เหตุผลใหญ่ เหตุผลใหญ่เหตุผลสำคัญ ก็คือที่พระพุทธองค์ทรงรวบรวมธรรมะ ข้อต่างๆไว้ในหมวดหมู่นั้น เพราะ คุณธรรมแต่ละข้อในหมวดนั้นมีความ สัมพันธ์เนื่องอาศัยกัน มันเป็นกลุ่มเป็นชุด เคยมีนักคิด บางคน ที่ เสนอว่าน่าจะ ทำระบบศีลธรรมระบบจริยธรรม ที่เอาคุณธรรมจากทุกศาสนา มาร่วมกัน จะเป็น จริยธรรมสากล แต่ความคิด อย่างนี้ เกิดจากความไม่เข้าใจ ในธรรมชาติของมนุษย์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ เข้าถึงความเป็นจริง ของชีวิตมนุษย์ พระพุทธองค์ทรงทราบว่า ในการพัฒนาจิตใจ ต้องใช้ คุณธรรมอะไรบ้าง แล้วก็ต้องใช้ร่วมกันอย่างไร แล้วก็มีวาระต่างๆกันอย่างไร อย่างเช่นสมมติว่าเราเราก็จะ เดินทาง ไป เตาดำ ที่นี้ที่เราเคยไป ถ้าผู้สันทัดทางนี่ก็จะบอกว่าก็จากปากช่อง ก็นั่งรถตู้ก็ได้ไปรถเก๋งก็ได้ แต่พอถึงเมืองกาญ ถนนหนทางไม่ดี ต้องเปลี่ยน เป็นรถ ซีวีล เป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถ เข้าป่าโดยเฉพาะ แล้วพอถึง ศาลา เตาดำ เราต้องลงจากรถจากนั้น จะเดิน ขึ้นไป ต้องจะเดินทางต่อไปต้องเดิน เพราะบาง บางแห่งรถเขาไม่ถึง ดังนั้น การที่จะเข้าถึงจุดสูงสุด ของเตาดำ ก็ต้องมีทั้ง รถธรรมดา รถพิเศษ แล้วสุดท้าย ต้องมีขา ของตัวเองใช้เป็นหลัก ในผู้ที่เคยเคยไป ก็จะรู้เลยว่าต้องใช้วิธีการยังไงช่วงไหน ใช้รถธรรมดา ช่วงไหนใช้รถมีคุณสมบัติพิเศษช่วงไหนต้องใช้ขาตัวเองต้องปีนขึ้นไป นี่เกิดจากผู้รู้เรื่องการเดินทางไปเตาดำ ที่ถ้าเราเทียบกับจิตใจพระพุทธเจ้าก็รู้ว่า ในเบื้องต้นต้องใช้คุณธรรมอย่างนี้แต่ถ้าเกิด มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ต้องใช้คุณธรรมอย่างนี้ต่อแต่คุณธรรมอย่างนี้ ก็ดีอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายก็ต้องใช้อีกข้อหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเออคุณธรรมศาสนานั่นก็มีศาสนาก็นี่ก็มี ยิ่งมากยิ่งดี แล้วก็ตั้งชื่อว่าสากลมันไม่ใช่มันเกิดจากมันไม่เข้าใจ วิถีของจิตใจของคน อย่างเช่นยกตัวอย่างวันนี้เรื่อง พรหมวิหาร พรหมวิหารสี่ ในสมัยก่อน ชาวอินเดียหรือทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ชาวอินเดียชาวฮินชาวพราหมณ์ ก็มี ความเชื่อเรื่องพระพรหม นี่เราดูรูปประติมากรรมพระพรหมก็มี หน้าสีหน้ามองทุกทิศ รอบตัวคือมีความรู้ ทุกด้าน นี่พระพุทธองค์ ต้องการ หาชื่อของ หลักธรรมของพระองค์ พระองค์มักจะใช้ชื่อที่มีอยู่แล้ว ชื่อที่คนอินเดียรู้จักอยู่แล้ว แต่ใช้ในความหมายใหม่ พุทธองค์บอกว่าอยากเป็นอยากเข้าไปอยู่กับพระพรหม ไม่ได้เข้าไปอยู่กับพระพรหม ด้วยการประกอบพิธีกรรม แต่เขาถึงความ เข้าถึง พระพรหม โดยการ เจริญ ด้วยเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา จิตใจของเราจะสูง เหมือนเราเป็นพระพรหม ซะเองจิตใจของเราจะสูงเทียบกับพระพรหมได้ ด้วยพรหมวิหาร พรหมวิหารคือวิหารธรรม เช่นสมัยสมัยนั้นก็มีคำว่าวิหาระวิหาร หมายถึงที่อยู่ของนักบวช หรือสถานที่ทางศาสนา แต่พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าถ้าเราฝึกจิตใจของเราให้ดีงามให้บริสุทธิ์ มันก็เป็นวิหารเหมือนกัน ไม่ใช่วิหารที่ตาเหนือมองเห็น แต่ว่าเป็น วิหาร โดยนามธรรม คือเป็นความรู้สึกที่งดงาม บริสุทธิ์ เรียกว่าท่านเทียบเหมือนกับเป็นวิหาร ยิ่งถ้าเราเจริญด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็เป็นพรหมวิหาร จิตใจของเราเป็นวิหารและในวิหารคือพระพรหม คือพระพรหมเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา ด้วยความ มุทิตาจิต ด้วยอุเบกขา นี่สี่ข้อนี้เป็นหมวด เดียวกัน เพราะมันรอบคอบรอบด้าน เป็นการ ผู้ที่เข้าถึงพรหมวิหาร สามารถวางจิตให้เหมาะสมให้อยู่ในสภาพที่ดี ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามเรียกว่าทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์ พร้อม ที่จะ มีความสุขและจะให้ความสุขกับคนอื่น ซึ่งเทียบกับพระพรหมในรูปประติมากรรมที่มีหน้าทั้งหน้าทั้งซ้ายขวาหลัง มองมองรอบด้าน จิตใจของผู้มีพรหมวิหาร ก็เรียกว่าไป อยู่ในความบริสุทธิ์อยู่ในความถูกต้อง ในทุกๆด้านทุกๆเรื่องของชีวิต นี่ความ ทีนี้ถ้าเราดู ต้นไม้ แต่ละต้น ความ เจริญเติบโตของแต่ละต้น อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราถือว่าต้นไม้นั้นอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มี ศัตรูพืชกำลังเติบโตอย่างดีใบไม้ก็สวย ผลไม้ก็ออกตามฤดูกาลเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่กำลังงาม นี่ความเมตตาเนี่ยเราก็ว่าหวัง ในขอให้เขามีความสุขความสุขเถิด แต่ความสุขนั้นมันไม่ใช่ว่าสนุกสนาน ในที่คนที่ เราไม่ชอบนะ แม้จะแผ่เมตตาได้ยังไงไม่ชอบเขาเลยเป็นคนไม่น่ารักเลย เราก็จะไปแผ่เมตตาได้มันรู้สึกเหมือนสักแต่ว่าพูดเฉยๆไม่จริงใจ เพราะความรู้สึกของเราไม่รักเขาเลยยอมรับเลยแล้วจะทำยังไง คือการฝึกเมตตาภาวนา คือการหวังสิ่งดีงามสำหรับคนนั้น เหมือนกับเราหวังให้ต้นไม้ก็เติบโตอย่างดี นี่ถ้าสมมติว่าคนเห็นแก่ตัว เราจะแผ่เมตตาขอให้เขามีความสุขความสุขเถอะ เราเป็นยังไง เพราะความเห็นแก่ตัวนี่ไม่น่ารักมากนะ นี่เราก็ต้องใช้ปัญญา สิ่งที่เราต้องการก็คือหวังให้เขามีความสุข ของการไม่เห็นแก่ตัว ก็ให้เขากลับตัว สำนึกตัว กลับตัวเป็นคนดี เป็นคน เห็นแก่คนอื่นบ้าง ให้เป็นคนเกรงใจคนอื่นบ้าง ให้เขาคนรู้จักช่วยคนอื่นบ้าง นี่ถ้าเราเราเราเห็นคนเห็นแก่ตัว โดยสัญชาตญาณ เราก็จะรังเกียจบางทีก็ดูถูกดูหมิ่น เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตใจของเราเป็นทุกข์เพราะความ ไม่ดีหรือความบกพร่องของเขา ซึ่งมันก็เสียทั้งสองคนใช่ไหมเขาก็เสียเพราะความเห็นแก่ตัว เราก็เสียเศร้าหมองเพราะเรารำคาญเราไม่ชอบ เราดูถูกความเห็นแก่ตัวของเขา ทีนี้เราก็จะไปแก้ นิสัยใจคอเขานี่มันแก้ไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่เราแก้เราก็แก้ที่จิตใจเรา นั่นเพื่อจะระงับ ไม่ให้จิตใจเราตกร่อง ให้จิตใจเราเป็นหลงอยู่กับความรังเกียจและอคติ เราก็สร้างเมตตาขอให้เขากลับตัวเป็นคนดี ขอให้เขาได้รู้จักความสุข ของการเป็นคนดี คือเมื่อมีคนที่เราไม่ชอบหรือว่านิสัยใจคอไม่สู่จะดีพฤติกรรมก็ไม่น่าจะดี อันที่จะแผ่เมตตาขอให้เขามีความสุข บางทีจะมีภาพขึ้นมาในสมองเหมือนเขาเห็นเขาแบบหัวเราะ มีความสุข แล้วมันจะรู้สึกขัดเลยเพราะว่าเขาไม่น่าจะได้รับความสุขแบบนั้นเลยเราก็ไม่อยากให้เขามีความสุข เมื่อเขาเป็นคนแบบนั้น จะคล้ายๆอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ปัญญาใช่เราไม่ต้องการให้เขาแบบสนุกสนาน ผงใสเพราะความไม่ดี แต่ขอให้เขามีความสุขของการได้หลุดพ้น จากความไม่ดีข้อนั้น อย่างนี้เราก็แผ่เมตตาได้ตลอดเวลาเลย แผ่เมตตากับคนน่ารักมันก็ง่ายอยู่แล้ว แต่แผ่เมตตากับคนไม่น่ารักมันก็ไม่เหลือวิสัยเมื่อเราเข้าใจว่า ต้องการให้เขาเขาถึงความสุขที่เกิดจากการปล่อยวางความไม่ดีของเขา นี่ความเมตตา ก็เป็นคุณธรรมข้อหนึ่ง ที่ เราใช้เพื่อ สร้างบรรยากาศ ในบ้านหรือในโรงเรียนหรือในสถาบันของเราที่ดีเมื่อคน พูด และทำด้วยเมตตา คิดด้วยเมตตา แน่นอนแล้วบ้าน นั้น โรงเรียนนั้นสถาบันนั้นน่าอยู่ทันทีนี่ไม่ไม่สงสัยเลย เพราะมีความหวังดี ต่อกันและกัน นี่ข้อที่สองความกรุณาในเมื่อ ใครเป็นทุกข์ เราก็ต้องการให้เขาพ้นทุกข์ไม่ได้หันหลัง ความทุกข์ของเพื่อน เราจะมีความคิดว่าทำยังไงเราจึงจะช่วยให้เขาได้ ปลดทุกข์ได้ บางทีก็นั่งเป็นเพื่อนหรือบางทีเขามีอะไรอยู่ในใจ ก็ฟัง เขาระบายฟังเขามาปรับทุกข์ นี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่ถ้าคนเห็นแก่ตัวหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาเรื่องความทุกข์ของตัวเองใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่มากสำคัญมาก ความทุกข์ของคนอื่นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเราหมกมุ่นแต่ในเรื่องความทุกข์ของตัวเอง นานๆเข้า มีสิทธิ์จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ คือโรคซึมเศร้าก็คือจิตใจยึดมั่น ถือมั่น หมกมุ่น อยู่ในความทุกข์ของตัวเอง ผู้ที่ คำนึงถึง รู้สึกถึงความทุกข์ของคนอื่น จะทำให้ จิตใจของเราเปิดกว้างออกไป นึกว่าเอ๊ะความทุกข์เนี่ยไม่ใช่เราคนทุกข์คนเดียวคนอื่นก็ทุกข์เหมือนกันทุกข์ทั้งนั้นทุกข์มากทุกข์น้อย เราจะมีความ รู้สึกในความทุกข์ของคนอื่นแล้ว ความคิด ทางปัญญาว่าเราสามารถทำอะไรได้ไหม ที่จะ ช่วยลดความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ ลดความทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นความคิดฝ่ายปัญญาที่ มี ทำให้ชีวิตเราทำให้จิตใจเราสูงขึ้น เราเข้าถึงความเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้น นี่ข้อที่สาม ข้อนี้มันยากเหมือนกัน ว่าเมื่อเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เรามีความสุข เราสามารถ อนุโมทนา ในความสุขเขาได้คือรู้สึกชื่นใจ กับความสุข กับผลสำเร็จของคนคนอื่น นี่ทำได้ยากมากใช่ไหม เราเคยสังเกตไหมว่าถึงจะเป็นเพื่อนที่เรารักที่สุด รักเขามาก แต่ว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่เก่งมันก็ยังรู้สึกลึกๆนะรู้สึกไม่ค่อยพอใจก็มี หรือว่าคนที่เรารักมาก รักที่สุดเลยเพื่อนสนิทแต่เขามีความผิดพลาดอะไรบางอย่าง บางทีจิตใจของเราอดที่จะยินดีเล็กๆไม่ได้ และนี่ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของปุถุชน ทีนี้เราเราเป็นนักปฏิบัติเราเห็นว่าเอออยากจะขัดเกลาอย่างนั้นตัวนั้นให้ได้ เพราะความสำเร็จและความเก่ง ความสุขของเราแต่ละคนนี่ก็มีไม่มากนะคนคนหนึ่ง แต่ถ้าเราสามารถ รับและชื่นใจมีความสุข กับความดีความสำเร็จของคนอื่น ก็ทำให้ความสุขเราเพิ่มขึ้นมากสิฮะ จะชื่นใจกับความดีและผลสำเร็จตัวเอง เป็นชื่นใจกับผลสำเร็จของคนหมู่มากหมู่เพื่อน ได้กำไรสิได้กำไรความสุขง่ายๆ นั้นเราก็ต้องใช้ปัญญาคิดอย่างเออเราเป็น ทีมเดียวกัน เขาเขาเก่งเขาเก่งกว่าเราเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้เราเร็วลง แล้วเราก็ไม่ได้ทำเพื่อดังเพื่อเด่น เพื่อให้ทุกคนรู้จักว่าเราดีที่สุดเราเก่งที่สุด ความคิดอย่างนั้นเป็นพิษเป็นภัย เราต้องการให้ทำให้ดีที่สุดที่เราทำได้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ถ้าคนอื่นเขาได้ดีไม่ได้ทำให้ความดีเราลดน้อยลง ความดีของเราก็มีเหมือนเดิม นั้นเราต้องฝืนใจบ้าง สอนจิตใจ ให้รู้จัก ชื่นใจ อนุโมทนา ในข้อดีในความสุข ของเพื่อน เราถือว่าเออเขามีบุญเขามีบารมีเขารับผลของการกระทำของเราก็ถูกต้องแล้วตามเหตุตามปัจจัย เราเองก็ยังไม่เก่งยังไม่ดียังยังไม่ได้ในส่วนนี้ เราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างถ้าเราจะคิดผิดมันก็อิจฉาได้ ง่ายๆ เอแต่ถ้าเราชนะจิตใจของเรา มันก็ มันจะมีความสุขมากกว่านั้นอีก อย่างเช่นเรื่องหน้าตาดีโอ้ทุกคนก็อยากได้หน้าตาดีแต่หน้าตาไม่ค่อยดีเศร้า แต่เราก็ลองทำการ ค้นคว้าทาง วิทยาศาสตร์แบบวิทยาศาสตร์ก็ได้ดูคนที่หน้าตาที่ดีดูวิถีชีวิตดูผลสำเร็จในชีวิตนะ คนที่ คนผู้หญิงที่สวยที่สุดเนี่ย มักจะได้สามีที่ดีที่สุดทุกครั้งไหมทุกทุกคู่ไหม คือผู้หญิงหน้าตาดีมักจะเป็นเป้าของผู้ชายทุกระดับทุกประเภทใช่ไหม เป็นเป้าของผู้ชายที่ไม่ดีเยอะเหมือนกัน อะไรผู้หญิงที่หน้าตาดีมักจะแต่งงานกับผู้ชายไม่สู้จะดีบ่อยๆเพราะนั้นหน้าตาดีนี่มันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ ไม่แน่นอนเนาะ เนี่ยก็อย่างนี้ก็ให้เราคิดให้เราพิจารณาไม่ต้องไปอิจฉากันและกัน เราดูหน้าตาตัวเองเนี่ยหน้าตาแล้วมันมาจากไหนก็มาจากพ่อมาจากแม่ใช่ฮะ อันนี้เราไม่ต้องดูว่าสวยหรือไม่สวยแหลมหรือไม่แหลมหรืออะไรก็ดูเราก็ดูว่าเออนี่ก็เนี่ยคนเนี่ยจมูกแหลมแหลมกว่าอาตมาเนี่ยเป็นตระกูลพ่อนะตระกูลพ่อมันของแม่นี่ไม่เท่าไหร่นะ เพราะอาตมาก็ดูจมูกยาวๆเนี่ยก็คิดถึงพ่ออืมนี่จมูกของพ่อนะฮะอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเราคิดว่าเออมันยาวเกินไปมันเป็นเกินไปโอ้ยทุกข์มากใช่ไหมอืมไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น แต่ว่าโอ้ถ้าเราคิดว่าโอ้เราแบนมันแบนมากดูเขาโอ้ของเขามันสวยกว่าเราเยอะแหมทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทุกข์เปล่าๆนะ แล้วก็รู้จัก ชื่นชมโอ้เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยจมูกเขาดีมากเลยนะน่าอนุโมทนา ทีนี้ ข้อที่สี่เนี่ยข้อนี้ก็เป็นข้อที่ เป็นตัวปัญญาคือหมวดธรรม ทุกข้อทุกหมวดเนี่ย มันจะมีตัวแทนของปัญญาบางทีไม่มีชื่อว่าปัญญามีชื่ออย่างอื่นแต่ทำหน้าที่ของปัญญาในหมวดนั้น ในพรหมวิหารสี่ หน้าที่ของปัญญาเนี่ยอยู่ที่อุเบกขา อุเบกขา คือความจิตใจเป็นกลาง จิตใจสม่ำเสมอเป็นกลางเรียกว่าไม่ยินดียินร้าย ด้วยปัญญาปัญญาว่าอะไรว่าคนเรา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คือคนเรา จะต้องรับผลกรรมที่เราเคยทำไว้ ตอนบางครั้งเนี่ยเห็นเขาไม่มีความสุขเลย ก็อยากให้เขามีความสุขเขาทุกข์เหลือเกินอยากช่วยเขาพ้นทุกข์แล้วก็มีเมตตามีกรุณาพร้อม แต่ช่วยเขาไม่ได้ เขาพอใจกับสิ่งที่ไม่ดีครับเขาของเขาก็ก็มีหรือว่าอย่างเช่นคนหลงคน ติดยาเสพติดบ้างเนี่ยเขาจะไม่รับฟังใครเลยอยากจะช่วยให้เขาเลิกเขาไม่ยอมเลิก สูบบุหรี่กินเหล้าเนี่ยกำลังทำลายชีวิตตัวเองแต่ว่าพอใจอยู่อย่างนั้นจะทำยังไง ถ้าไม่มีอุเบกขาบางทีก็ทุกข์มากเหมือนกันแม้ก็ อยากช่วยเขาช่วยไม่ได้เขาไม่รับฟังเขาไม่สนใจ แต่เราก็ต้องอยู่กับอุเบกขาไว้ก่อนอุเบกขาคือปัญญาที่รู้ว่า เนี่ยเขาเป็นผู้รับผลของกรรมที่เขาทำเอาไว้ เวลานี้เราทำอะไรไม่ได้ เราจะอยู่ในอุเบกขาไว้ก่อนถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็พร้อมที่จะช่วย แต่ตอนนี้เราจะไม่เป็นทุกข์กับความทุกข์ของเขาไว้ก่อนเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์ แต่เราก็จะไม่ประมาทเราจะไม่ทิ้งเขา มีโอกาสเมื่อไหร่จะช่วยแต่ช่วงนี้เรื่องนี้บุคคลนี้เราก็ต้องให้จิตใจอยู่ในอุเบกขา รัเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นคุณธรรมที่เป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่แล้วก็ใช้ในวาระไม่เหมือนกันแต่ก็มีผลต่อกันและกัน และผู้ที่เจริญด้วยพรหมวิหารเป็นคือผู้ที่พัฒนา อารมณ์พัฒนาความรู้สึกของตัวเองให้สูงขึ้น ให้อยู่ในให้จิตใจของเราเป็นเหมือนวิหารเป็นพรหมวิหาร อะไรวันนี้อาตมาก็ได้แสดงธรรมพอสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงแค่นี้เอวัง